วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 บทที่ 1 ค่ะ เรื่องเศษส่วน ค่ะ ในหัวข้อนี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับการบวกและการลบจำนวนคละค่ะ การบวกหรือการลบจำนวนคละนะคะ ก่อนอื่นขั้นตอนแรกเลยค่ะ ต้องทำจำนวนคละนะคะ ให้เป็นเศษส่วนก่อนค่ะ แล้วจึงใช้วิธีการบวก หรือว่าเป็นการลบเศษส่วนตามปกติได้ค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปบวกลบนะคะ เรามารู้ก่อนค่ะว่าการเปลี่ยนจำนวนคละนะคะ เป็นเศษส่วนค่ะ ทำยังไง จำนวนคละนะคะ จะมีจำนวนเต็ม ตัวเศษ แล้วก็ตัวส่วน เวลาเราเปลี่ยนนะคะ เราจะนำตัวส่วนค่ะ คูณกับจำนวนเต็ม แล้วก็บวกตัวเศษค่ะ พอเอามาเขียนใหม่นะคะ มันก็จะได้เป็นผลลัพธ์ของการคูณกับการบวกนะคะ แล้วก็ส่วนด้วยตัวส่วน ตัวส่วนนะคะ จะเป็นตัวส่วนเดิมค่ะ ค่ะ สำหรับอันนี้นะคะ จะเป็นตัวอย่างค่ะ
ยกตัวอย่างการบวกลบจำนวนคละนะคะ ในหนังสือเรียนหน้า 20 ค่ะ ข้อ 1 5 เศษ1ส่วน8ลบ 3 เศษ5ส่วน6ค่ะ อันดับแรกก่อนที่จะบวกลบกันได้นะคะ เราต้องเปลี่ยนจากจำนวนคละให้เป็นเศษส่วนก่อนค่ะ แต่ถ้าข้อไหนเป็นเศษส่วนอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ หรือว่าข้อไหนมีจำนวนคละบวกกับเศษส่วนให้นักเรียนเปลี่ยนเฉพาะตัวที่เป็นจำนวนคละให้เป็นเศษส่วนนะคะ แล้วก็เอามาบวกเข้าขั้นตอนการบวกลบเศษส่วนได้เลยค่ะ มาดูวิธีการทำนะคะ ก็คือ เปลี่ยนเป็นเศษส่วน 5 เศษ1ส่วน8เปลี่ยนเป็นเศษส่วนก็คือเอา8เอาตัวล่างนะคะ คูณ 5 แล้วก็บวก 1 ค่ะ เขียนให้ดูนะคะ8คูณ5แล้วก็บวก 1 ต้องเป็นขั้นตอนนะคะ จากข้างล่างขึ้นไปข้างบน ข้อนี้ก็จะกลายเป็น8 5 40 นะคะ 8คูณ5 40บวกอีก1เป็น41ส่วนด้วยตัวเดิมค่ะ8ลบ เหมือนกันค่ะเปลี่ยนจากจำนวนคละให้เป็นเศษส่วน3 6คูณ3แล้วก็บวกกับ5 6 3 18บวกกับ5เป็น23ส่วนด้วยตัวเดิมค่ะ6ทีนี้ กลายเป็นเศษส่วนแล้ว ก็เข้าขั้นตอนการบวกลบเศษส่วนได้เลยค่ะ การบวกลบเศษส่วนได้ก็ต่อเมื่อตัวส่วนเท่ากันถูกไหมคะตอนนี้ตัวส่วนของเราเป็น8กับ6ดูที่สูตรคูณแม่8กับแม่6ค่ะ ดูสูตรคูณแม่8กับแม่6นะคะดูผลลัพธ์นะคะ ที่มันเท่ากันตัวแรกๆนะคะ เจอแล้วก็คือ24ค่ะเห็นไหม24กับ24ทีนี้เราจะเปลี่ยนตัวส่วนให้เป็น24เราเปลี่ยนตัวส่วนให้เป็น24นะคะ41ส่วน8คูณ8คูณอะไรได้24คะ8คูณ3 3คูณตัวล่าง3ก็คูณตัวบนด้วย ลบ23ส่วน6คูณ6คูณอะไรได้24คะ6 4 24 4คูณตัวล่าง4ก็คูณตัวบนด้วย ต่อไปเอา41คูณ3เป็น123ส่วนด้วย24ลบ23คูณ4ได้92ส่วน24เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วนำตัวเศษมาลบกันได้เลย123ลบกับ92ได้ 31ส่วน24 31ส่วน24เป็นเศษเกิน เราต้องเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละ นำ24ขึ้นไปหาร31ก็จะเป็น24 1 24บวกกับ7ส่วน24ส่วนด้วยตัวเดิมนะคะ ก็ต่อ1เศษ7ส่วน24เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตามนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับนี้นะคะเป็นอีกตัวอย่างค่ะ
ตัวอย่างในหนังสือเรียนหน้า 20 นะคะ ข้อ 3 2เศษ7ส่วน9บวก5มาดูวิธีทำค่ะ2เศษ7ส่วน9นะคะ เป็นจำนวนคละ เราต้องเปลี่ยนให้เป็นเศษส่วนค่ะ ก็คือ เอา9คูณ2แล้วก็มาบวก7 9คูณ2เป็น18บวกอีก7เป็น25ส่วนด้วย9ตัวเดิมค่ะ บวก5ตัวนี้5ตัวนี้เป็นจำนวนเต็ม ครูสอนไปแล้วคลิปที่แล้วก็คือ5จะมีตัวส่วนซ่อนอยู่ ส่วนตัวนั้นก็คือ1ถูกต้องค่ะ ทีนี้เป็นเศษส่วนทั้งคู่แล้ว เราสามารถบวกลบกันได้ โดยที่ต้องเปลี่ยนตัวส่วนให้เท่ากัน 9 กับ 1 วิธีง่ายๆก็คือต้องเปลี่ยนจาก 1 ให้เป็น 9 ง่ายสุด ทีนี้ 9 อยู่ข้างหน้า ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร เราก็เขียนลงไปเลยค่ะ 25 ส่วน 9 บวก 5 ส่วนด้วย 1 1 ตัวนี้เราจะเปลี่ยนให้เป็น 9 1 คูณอะไรได้ 9 คะ 1 คูณ 9 ไงได้ 9 9 คูณข้างล่าง 9 ก็คูณข้างบนด้วย ก็จะได้เท่ากับ 25 ส่วน 9 ไม่ได้ทำอะไรนะคะ บวก 5 คูณ 9 ได้ 45 ส่วน 1 คูณ 9 ได้ 9 อ่ะ นี่ก็ได้เท่ากันแล้ว ตัวส่วนเท่ากัน 9 กับ 9 นำเศษมาบวกกัน 25 บวก 45 ได้ 70 9ตัวข้างล่างไม่ต้องเอามาบวกนะคะเขียนลงไปได้เลยก็จะกลายเป็นเศษ70ส่วน9 7เศษ70ส่วน9เป็นเศษเกินเราจะทำให้เป็นจำนวนคละ9ก็ขึ้นไปหาร70 9ก็จะเป็น9 7 63ถูกไหมคะ9 7 63 63ลบ70เหลือ7ส่วนด้วย9ตัวเดิม ตอบ7เศษ7ส่วน9เรียบร้อยค่ะ
ค่ะแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนนะคะหน้า 20 ค่ะ แสดงวิธีหาคำตอบนะคะจำนวน 6 ข้อค่ะ ลงในสมุดให้เรียบร้อยค่ะ ถ้านักเรียนสงสัยหรือไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากในหนังสือเรียนค่ะ